อาหารของเด็กวันนี้เป็นต้มข่ากุ้งค่ะ เครื่องของเราก็มี มีกุ้งสามตัวนะคะ อันนี้ก็คือประมาณ ชามก๋วยเตี๋ยวหนึ่งค่ะ ก็คือมื้อหนึ่งชามก๋วยเตี๋ยวหนึ่ง ก็จะมีเห็ดนางฟ้านะคะ เราก็ได้ทำความสะอาด แล้วก็กุ้งก็แกะหลังเรียบร้อย ผักก็จัดเตรียมเรียบร้อย ชามเล็กๆนั่นเป็น ไอ้มะขามเปียกนะคะที่แช่น้ำ อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปค่ะ เราก็จะละลายน้ำซุป พอละลายน้ำซุปเสร็จเนี่ย เราก็จะเท กะทิที่เป็นขวดนะคะ ลงไปนิดหน่อย เพื่อให้เป็นหางกะทิอะค่ะ เราก็จะใส่หอมลงไปที่เราหั่น กับตะไคร้ที่หั่น แล้วก็ไม่ลืมข่าอ่อนค่ะ ที่เราใส่ลงไป ก็จะมีใบมะกรูดด้วยนะคะ ต้มไปสักพักหนึ่ง ให้เขาพวกนี้สุก เราก็จะเติมเกลือลงไปหน่อยนึงค่ะ จริงๆแล้วน้ำซุปอะปรุงอยู่แล้วนะคะ แต่ พอเพิ่มเครื่องเนี่ยเราต้องเติมเกลืออีกนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลปึกค่ะ ใส่ลงไปปลายช้อน เกลือนิดหน่อยและน้ำตาลปึก ปลายช้อน อันนี้เป็นน้ำปลา ช้อนหนึ่ง ช้อนเกาหลีก็จะเล็กกว่าช้อนโต๊ะเรานิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะใส่เห็ดนางฟ้าลงไปเลยค่ะ เด็กของเราชอบเห็ดนางฟ้าค่ะ เราเลยใส่เยอะ แต่จริงๆแล้วเห็ดนางฟ้าที่ถ้าเราหาได้ใหม่ๆนะคะ แล้วเราเอามาใส่ต้มข่าเนี่ย อร่อยมากค่ะ เขาจะหวานแล้วก็ อร่อยแบบกรอบๆอะค่ะ เด็กของเราชอบมาก แล้วเราก็จะปรุงด้วยน้ำมะขามเปียกที่เราแช่ไว้ค่ะ ใส่ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือความเปรี้ยวคือใช้ได้เลยนะคะ สำหรับชามก๋วยเตี๋ยวหนึ่งนะคะ แล้วก็กุ้งของเราก็สามตัวนะคะ ก็ไม่ได้เยอะค่ะ มันเป็นต้มข่ากุ้ง เราจะรอให้น้ำเดือดค่ะ แล้วเราก็จะชิมดูว่าโอเคหรือเปล่า พอ พอน้ำเราเดือดเรียบร้อยแล้วแล้วเนี่ย เราก็จะเตรียมใส่เครื่องอย่างอื่นค่ะ กุ้งเราจะเอาไว้ใส่ทีหลังนะคะ เนี่ยค่ะ พอเห็ดสุก เราจะใส่พริกขั่ว พริกแห้งคั่วค่ะ ลงไปเม็ดหนึ่ง เพราะว่าเขาจะกินเผ็ดมากไม่ได้ สูตรนี้ทำให้คนแก่ก็ได้นะคะ อ่า แล้วเราก็จะราดหัวกะทิลงไป ก่อนที่จะยกลงค่ะ แล้วเราก็จะเติม ไอ้ ผักชีใบเลื่อยกับ ไอ้ใบมะกรูดเพิ่มอีกไปอีกค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะคนให้เขา เข้ากัน อยู่พักหนึ่ง เรามาดูเลยค่ะว่าหน้าตาของต้มข่ากุ้งของเราจะมีหน้าตาเป็นแบบไหน น่าทานไหมคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ